สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมมีวัวแม่ลูกครับ เป็นแม่ลูกแรกครับเป็นลูกตัวเมียนะครับ ลูกก็ทำเขาเมื่อเช้านะครับ นี่เป็นลูก ทับตัวครับเป็นลูกตัวเมียครับ แดงเข้มนะครับ แม่ก็ เป็นกระทบนะครับ กระทบท้ายสูงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ตอนนี้ก็ ขาดน้ำเลี้ยงนิดหนึ่งครับ เพราะว่า นี่ก็เป็นติดกระทบนะครับ โครงสร้างดีนะครับ การจ่ายลูกดีมากครับ การจ่ายลูกที่ ดีนะครับ ดูการจ่ายลูกสีแดงเข้มนะครับ นมก็ มี นมมีติ่งครับ มีติ่งอันหนึ่งนะครับ มีติ่งอันหนึ่ง เป็นนมห้านะครับ นี่แหละครับท่านใดที่กำลังหาวัวแม่ลูกลูกแรกครับ เอาไป เป็นวัวโครง เอาไปขุนเอาไปเลี้ยงต่อนะครับ นี่ นี่ก็มีคะแนนนะครับ อัดหญ้าดีๆนี่แม่ท้องนี่อ้วนนะครับ ลูกก็โตได้อีกนะครับ ลูกก็โตได้อีก วัวดีไม่มีตำหนิแค่ตำหนิที่ หัวนมมีมี ห้านะครับ มีหัวห้านะครับ แข้งขาขาตกขาถอนก็ไม่มี ก็ฉีดถ่ายพยาธิบำรุงเรียบร้อยนะครับวัวอยู่บ้านโคกยางตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ท่านใดที่กำลังหาวัวแม่ลูกลูกแรกนี่ก็ เป็นวัวสดนะครับ พอดีก็เป็นวัวสด นี่ นี่ครับ เชื่องด้วยครับ อืม วัวเชื่องด้วยวัวอยู่บ้านโคกยางครับตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตัวนี้ นี่ แต่ลูกที่สีแดงเม็ดมะขาม ดูตัวจริงก่อนนะครับ ตัวนี้ จะเป็นลูกของเขาเลยครับ ดูลักษณะก็คล้ายๆกันนะครับ ไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดเอานะครับ ถ้าทำให้แม่ให้แม่ท้องได้ก็ประมาณสี่หมื่นกว่า ถ้าลูกใหญ่ก็ประมาณสองหมื่นกว่า ถ้ามันอ้วนนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์ม แล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ